สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ สีเหลืองๆสวยๆชนิดนี้นะคะ อยู่บริเวณข้างทางที่ นุชกำลังจะเดินไปที่ทำงาน พอดีเห็นว่ามีเยอะอยู่ก็เลย พาเพื่อนๆมาแวะดูซะหน่อย บริเวณแถวนี้นุชก็เคย พาเพื่อนๆมาดูแล้วเมื่อ คลิปก่อนหน้านี้ รู้สึกว่าจะเป็นเมื่อปีที่แล้วนะคะ นี่เขา เริ่มจะมีดอกไม้ ขึ้นมาเพิ่มแล้ว เริ่มด้วย ดอกสีเหลืองชนิดนี้ มีเยอะด้วยนะคะ ยาวไปตลอดทางเลยเดี๋ยว นุชพาเดินไปเรื่อยๆ วันนี้อากาศเย็นมากๆเดี๋ยวก็ อุณหภูมิบวกเดี๋ยวก็อุณหภูมิลบ แต่รู้สึกว่าจะเป็น ดอกไม้ สีเหลืองชนิดนี้ที่ออกมาก่อนเพื่อนนะคะ ยังไม่มี ยังไม่มีดอกอื่นมาเพิ่ม นี่นะคะ มีตรงนู้นอีก เดินไปดูกันหน่อยไหม ไกลหน่อยนะคะ จะไม่มี โอ้ตรงนี้มีขยะไม่สวย ใครมาทิ้งเนี่ย ไม่เอาไปดูนี้ดีกว่า ค่ะเมื่อสักครู่นี้นุชให้ดูดอกสีเหลืองชนิดแบบที่เป็นดอกเล็กๆไปแล้วนะคะ ตอนนี้นุชมาเจออีกที่หนึ่ง แต่ว่าดอกใหญ่กว่าอยู่แถวๆบ้านนุชเองค่ะ เดี๋ยวนุชให้ดูนะ เห็นไหม อันนี้ จะดอกใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะใหญ่กว่าแล้วก็ ลำต้นจะสูงกว่าด้วย มีเยอะเลยค่ะเดี๋ยว เดินไปดูข้างหน้ากันดีกว่า นี่เห็นไหมคะ ดอกใหญ่มากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าอพาร์ตเมนต์ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ อพาร์ตเมนต์ของนุชนะคะ ตอนนี้ดอกกำลัง บานสวยได้ที่เลย แน่มีดอกสี ม่วงเล็กๆด้วย แอบแจมเนาะ ไหนๆก็เดินผ่านแล้วเอาซะหน่อยจะได้ไม่เสียเที่ยว พอดีนุชเห็นว่าเป็น ดอกไม้สีเหลือง ก็เอามาไว้คลิปเดียวกันเลยนะ ดอกสีม่วงของเขาเยอะด้วยเนาะ ข้างในนู้นก็มี เห็นไหม นู่นข้างในนู่น สีม่วง หรือหรือว่าสีน้ำเงินเข้มดี ใกล้เคียงกันนะ ยังไม่หมดนะคะสีเหลือง เดี๋ยวเดิน ไปต่อฝั่งนู้นเลย นี่ไม่ใช่มีแต่สี เหลืองอย่างเดียวนะ มีสีนี้ด้วย สี สีครีมแล้วก็ ข้างในเป็นส้มๆสวยดีนะคะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอ้ย ตรงนู้นก็ยังมีอยู่นะคะ โอเคนะคะสำหรับดอกไม้สีเหลืองชนิดนี้ก็คงจะประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้นุชเจอดอกไม้สวยๆที่ไหนอีกนุชจะพาไปดูนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายเฮโด